วันนี้ป้าโนตจะพาเพื่อนๆ เข้าร่วมพิธีและขอพรบารมี ในงานพุทธาเทวาภิเษกบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณ ในวันพุธที่ 16 พฤศจิกายน 2565 เวลา 14 นาฬิกา 16 นาที ณ วัดบางจาก ตำบลคลองพระอุดม อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี โดยมีลำดับการประกอบพิธีดังนี้ เจ้าภาพจุดเทียนเงิน เทียนทองและเครื่องห้า โดยสถานีโทรทัศน์ช่องโมโน 29 และแอปพลิเคชันโมโนแม็กซ์ พราหมณ์เริ่มทำพิธีอ่านโองการบวงสรวง พระสงฆ์สี่รูปจากวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหาร สวดเจริญพระพุทธมนต์ และสวดมหาสมัยสูตร ท่านเจ้าประคุณ สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร จุดเทียนชัย พุทธาเทวาภิเษก พระสงฆ์สี่รูป สวดปรกอธิษฐาน หลวงพ่อคณาจารย์ทั้งเก้ารูปขึ้นนั่งปรกอธิษฐานจิต สวดภาณยักษ์ และเมื่อเสร็จสิ้นพิธีกรรมทั้งหมดแล้ว พระครูโสภิตวิริยาภรณ์ หลวงพ่ออิฐ เจ้าอาวาสวัดจุฬามณี ทำพิธีดับเทียนชัย ในการประกอบพิธีกรรมวันนี้ ได้เกิดปรากฏการณ์พุทธาปาฏิหาริย์ ซึ่งก่อนเริ่มพิธีมีแดดจัดแรงจ้า พอเริ่มพิธีก็เกิดฟ้ามืด ฝนตกหนักรอบบริเวณ แต่ในบริเวณงานฝนไม่ตก จึงทำให้พิธีกรรมทั้งปวงสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี